สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร่มจิ๋วนะครับสำหรับติดกับมอเตอร์ไซค์นะครับว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มานะฮะก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นร่มนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ถัดมาที่แถมมาในกล่องจะมีตัวข้อต่ออลูมิเนียมเป็นตัว L นะครับ จะมีสามชิ้นนะครับ ชิ้นแรกตัวนี้เราจะยึดกับตัวกระจกนะครับ ให้เราถอดออกมาก่อนนะฮะ ตัวที่สองก็เป็นตัวเกลียวยึดนะครับ เกลียวยึดขาตั้งนะครับ แล้วก็ตัวที่สามมันจะเป็นตัวสำหรับยึดกับร่มนะครับ แล้วก็มีสายรัดนะครับ มาให้สองเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการประกอบคร่าวๆนะครับ ให้เราประกอบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่กับตัวก้านกระจกแล้ว จากนั้นนะครับให้เราขดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อยึดกับร่มนะครับ แล้วเราก็เอานำสายรัดตัวนี้นะครับ มารัดให้ให้ร่มติดกับตัวขานะครับ วิธีการใส่เนี่ยสามารถทำได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยถ้าเราติดขึ้นมาบนๆแบบนี้หน่อย มันจะทำให้ร่มสามารถหุบได้สำหรับคนที่อยากจะหุบร่มเวลาใช้งานนะครับ กับแบบที่สองนะครับ แบบที่สองคือเราลงลึกมาเลย ข้อดีก็คือมันจะสามารถอ่ายึดมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะกว่า แต่ข้อเสียคือเราอาจจะหุบร่มไม่ได้นะครับ อันนี้เราลองดูนะครับว่าต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ